นานๆจะเจอสักตัว สวยๆ นี่ได้แล้วก็คุย คุยก่อนเดี๋ยวหลุดก่อน ติดกันเลยสองตัว ยังนิ่มๆอยู่เลย กุ้งมันสาเหตุที่มันไม่ค่อยกินเพราะมันยังนิ่มอยู่มั้ง ติดกุ้งนะเนี่ย แต่ไม่รู้ไปติดอะไร ติดอะไรด้วยก็ไม่รู้นี่ มีกุ้งด้วย ตกด้านล่าง น่าเบื่อผักตบเต็มแม่น้ำเลย กอใหญ่ใหญ่ เนี่ยต้องลุยผักตบลุยอะไร ติดอะไรก็ไม่รู้ ไม่ขึ้นกุ้งหลุดไปยังก็ไม่รู้ ไม่ยอมหลุดแฮะ ไม่ได้ติดอะไร ข้างล่างมีเชือกหรืออะไรก็ไม่รู้เนี่ย มันหลุดออกมาด้วยมันมีกุ้งด้วยว่าไม่รู้ แต่กุ้งมันไม่ดิ้นแล้วเงียบไปแล้ว สวะอะไรก็ไม่รู้ เอาไอ้นี่ยังมาติดอีก วุ่นวายไปหมดเลยเนี่ยวุ่นวายกับผักตบตรงเนี้ย
ในวันที่
ไม่มีกุ้งแล้วกุ้งหลุดไปแล้ว สายเอ็นอะไรก็ไม่รู้ เป็นพวงเลย มันก็ลูดกุ้งไปแล้วเนี่ย
กำหนดสวดพระอภิธรรมศพในคืนวันที่ 8 ถึงวันที่ 11
กุ้งไปแล้วไปอยู่ข้างในนี้ ติดเอ็นอะไรก็ไม่รู้ อันนี้มีตัวแล้วอันนี้
เชิญร่วมประชุมเพลิงศพ ในวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 เวลา 15:30 น.
โอ้โหตัว มันไม่ใหญ่
ณ วัดไตรโมลา
ปล่อยมันก่อน มีแต่ตัวเล็กไม่ใช่จะสู้ผักตบไม่ไหวแล้วมั้ง ตบเยอะเหลือเกิน ยกเป็นติด ถ้าไม่ติดก็หลุดมีแค่นั้นเอง <laughs> ตัวนี้ก็ยังชั่วหน่อย ค่อยมีไซส์หน่อย อะไรมันดันหลังอีกแล้ว ผักตบ โอ้ยผักตบ มันจะระบายมาหาหอกอะไรก็ไม่รู้ที่แม่น้ำเนี่ย ให้มันเดือดร้อนปลายน้ำอีก แทนที่จะเก็บขึ้นตั้งแต่อยู่ต้นทาง ให้มันเดือดร้อนปลายทางทั้งนั้น ให้มา อะไรนะให้น้ำทะเลบำบัด เดี๋ยวมันโดนน้ำเค็มมันก็ตาย แต่ไม่นึกถึงหรอกว่าชาวบ้าน ปลายแม่น้ำเนี่ย ตั้งแต่อัมพวาลงไปเนี่ยมันก็จะเดือดร้อนอะไรมั่ง ดูเนี่ยเต็มแม่น้ำ คิดได้ไงกันก็ไม่รู้ ทำไมไม่เอาขึ้นตั้งแต่ต้นทาง ดูตัวเล็กๆไปก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชม เพราะตัวใหญ่ตอนนี้ไม่รู้ไปอยู่ไหนหมด เอาเป็นว่าถ้าได้ตกแล้วก็เนี่ยได้ยกได้สนุกได้มันอยู่ แต่ตัวใหญ่บางทีมันก็เจอเยอะบางทีก็เจอน้อยบางทีก็ไม่เจอ แต่ ไซส์กุ้งนาง ไซส์ขีดอะไรนะเจอแน่ จะมากน้อยก็ขึ้นอยู่แต่ เขาเรียกอะไร เวลากับน้ำ บางทีจังหวะมันไม่เข้าก็ไม่เจอ ถ้าจังหวะมันเข้าก็เจอ เพราะกุ้งมันจะมา วนเวียนอยู่ไปทั่วแหละ ไม่อยู่เป็นที่เป็นทางแน่นอน ก็เหมือนปลานะขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนั้นนะ หลุดไปแล้ว เดี๋ยวได้สักตัวก็คงพอแล้วมั้ง ไม่ไหวผักตบผักตบเต็มแม่น้ำเลย เนี่ยลอยกันมาเต็มไปหมด ตกไม่สะดวก มันติดขัดไปหมดแล้ว ดูดิตัวสุดท้าย นิ่งมาเลย โอ้ยยังนิ่มอยู่เลย โอ้ยสู้ผักตบไม่ไหว ลุงเหน่งต้องขอหยุดก่อน ผักตบเยอะมาก ติดอะไรก็ไม่รู้ผักตบมันลากไปติดมันนะ ขอยุติก่อนนะ ดูที่จะออกนะ ไม่ออกก็ปล่อยไปสักแป๊บ โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้ก็แค่นี้ก่อน ไม่ไหวแล้ว ดูเลยผักตบ ตรงนู้นก็มีกลางแม่น้ำมีเต็มเลย ข้างหลังมาอีกเพียบ ผักตบทั้งนั้น หนึ่งต้องขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้คลิปหน้าค่อยพบกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ เมืองสามน้ำและเมืองผักตบเนี่ย โอ้โหเจ้าพระคุณเอ้ย ปล่อยมาได้ยังไง เฮ้ เต็มแม่น้ำเลย เป็นอย่างนี้ทุกปีอะ น้ำลงมาเยอะๆเมื่อไหร่ก็ผักตบมาเมื่อนั้น